จุดจูพยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
มารับฟังข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักค่ะวันนี้มีอันดับที่1ถึงอันดับที่3นะคะจะมีพื้นที่ใดฝนตกหนักที่สุดในวันนี้จะเป็นจังหวัดท่านอำเภอท่านหรือไม่ห้ามพลาดคลิปนี้กันค่ะก่อนจะไปติดตามข้อมูลจัดอันดับนะคะมารับฟังข้อมูลสถานการณ์ภาพรวมของประเทศไทยในช่วงนี้กันก่อนค่ะด่วนจีเลยนะคะเตรียมรับมือสัปดาห์หน้านะคะพายุฤดูร้อนรอบที่2นะคะตามโมเดลล่าสุดอัปเดตโมเดลล่าสุดบริเวณที่ต้องเจอพายุฤดูร้อนในช่วงต้นเดือนมีนาคมสัปดาห์หน้านะคะเตรียมเฮเลยภาคอีสานเน้นๆภาคอีสานตอนล่างนะคะเตรียมรับมือได้เลยนะคะหลังคาเตรียมให้แข็งแรงนะคะภาคตะวันออกภาคกลางรวมถึงภาคใต้สำหรับภาคเหนือยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่เช่นกันค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะและเรากำลังจะเจอพายุฤดูร้อนรอบที่ 2 พื้นที่ใดนะคะที่ยังไม่เจอฝนในรอบแรกอีสานตอนล่างหลายพื้นที่เลยที่ยังไม่เจอฝนเท่าไหร่นะคะเตรียมรับมือเพราะจะเจาะที่ภาคอีสานตอนล่างเลยทีเดียวนะคะแล้วก็หลายภาคทั่วทุกภาคเลยนะคะแต่จะเน้นที่ภาคอีสานตอนล่างนั่นเองค่ะรอบนี้นะคะค่อนข้างจะไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นท่านต้องติดตามการอัปเดตได้ทุกวันเราจะแจ้งนะคะพื้นที่ใดเสี่ยงรับมือพายุฤดูร้อนนะคะติดตามการอัปเดตได้ทุกวันผ่านทางช่องจุดจูพยากรณ์ได้ทุกวันค่ะณตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านท่านเป็นอย่างไรนะคะร้อนๆมีฝนบ้างหรือไม่มีเมฆครึ้มๆบ้างหรือไม่มีเมฆครึ้มๆนะคะกรมฝนหลวงนะคะจะเข้าไปทำฝนเทียมให้เนาะเพราะว่านะคะเมฆครึ้มๆนี่เป็นตัวก่อฝนชั้นดีเลยแจ้งคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะอัปเดตสถานการณ์ที่บ้านท่านเป็นอากาศเป็นอย่างไรบ้างเฝ้าระวังกันต่อนะคะในช่วงฝนชุดที่2ค่ะสัปดาห์หน้าจะเริ่มในวันที่6มีนาคมเป็นต้นไปวันที่6ถึงวันที่12มีนาคมแต่จะพีคสุดในวันที่6 7 8 9 6ถึง9มีนาคมจะเป็นช่วงที่ฝนพีคสุดๆนะคะจากปัจจัยนะคะเนื่องจากลมเปลี่ยนทิศนะคะเป็นทิศใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลนะคะบริเวณใดที่มีความร้อนสะสมมากตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะมีความร้อนมากพายุฤดูร้อนก็ยิ่งจะทวีความรุนแรงมากขึ้นให้เตรียมรับมือหลังคาที่ไม่แข็งแรงต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงนะคะให้รีบจัดการโดยด่วนค่ะสำหรับในวันนี้นะคะวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะจะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละ 40-30 นะคะจะเป็นพื้นที่บริเวณใดบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะในข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักแล้วก็มีพื้นที่อีกหลายพื้นที่ที่จะเจอฝนเล็กน้อยถึงปานกลางได้ก็เตรียมรับมือนะคะทุกภาคเลยทีเดียวค่ะก่อนอื่นนะคะมาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันก่อนนะคะในวันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะเราจะเริ่มไล่ตั้งแต่บริเวณที่มีฝนตกหนักเลยทีเดียวค่ะ เริ่มในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสยังคงมีฝนฟ้าคะนอง40%นะคะมีฝนตกได้ทั้งวันเลยนะคะแต่จะไม่ได้ตกพีคเหมือนช่วงที่ผ่านมาที่น้ำท่วมนั่นเองค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31องศาต่ำสุดอยู่ที่24องศาเซลเซียสค่ะสำหรับคลื่นลมนะคะตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปนะคะจะมีคลื่นสูงนะคะอยู่ประมาณ2เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะไปดูต่อที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะที่เพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นะคะมีฝนฟ้าคะนอง30%ค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่24องศาคลื่นลมนะคะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะไปดูต่อที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลในวันนี้มีเมฆครึ้มๆอยู่นะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34องศาและต่ำสุดอยู่ที่23องศาเซลเซียสค่ะมีโอกาสเกิดฝนได้30%นะคะทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกไปดูต่อที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครมีเมฆครึ้มๆนะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่35องศาต่ำสุดอยู่ที่23องศาค่ะไปดูต่อที่ภาคกลางนะคะนครสวรรค์อุทัยชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีก็มีเมฆครึ้มๆได้นะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34องศาต่ำสุดอยู่ที่22องศาค่ะสำหรับภาคกลางนะคะในวันที่28จนถึงวันที่1มีนาก็มีฝนเกิดขึ้นได้นะคะ10%นั่นเองค่ะไปดูต่อที่ภาคตะวันออกนะคะนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะคะก็มีฝนเกิดขึ้นได้10%ค่ะซึ่งจะมีฝน10%นี่ยาวจนถึงวันที่4มีนาคมเลยนะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่35องศาต่ำสุดอยู่ที่24องศาเซลเซียสนะคะไปดูต่อที่ภาคเหนือตอนบนนะคะเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่นะคะก็จะมีเมฆครึ้มๆค่ะซึ่งจะมีอากาศร้อนๆนะคะอากาศร้อนจัดเลยสำหรับภาคเหนือนะคะจะเริ่มร้อนจัดวันที่1มีนาคมเป็นต้นไปนะคะอุณหภูมินะคะจะสูงสุดอยู่ที่34องศาต่ำสุดอยู่ที่18องศายอดดอยยอดภูนะคะต่ำสุดอยู่ที่ 5-15 องศาเซลเซียสค่ะท่องเที่ยวได้นะคะยอดดอยยอดภูไปดูต่อที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากพิจิตรเพชรบูรณ์กำแพงเพชรมีฝนเกิดขึ้นได้10%นะคะยาวไปจนถึงพรุ่งนี้เลยนะคะยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้10%นั่นเองอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34องศาต่ำสุดอยู่ที่25องศาสำหรับอีสานตอนบนนะคะบึงกาฬหนองคายเลยหนองบัวลำพูอุดรนะคะสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมิมีฝนเกิดขึ้นได้10%นะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34องศาต่ำสุดอยู่ที่16องศาเซลเซียสสำหรับภาคเหนือ แล้วก็ภาคอีสานนะคะยังคงมีอากาศเย็นๆได้ในตอนเช้าๆอยู่ กลางวันก็จะร้อนนั่นเอง ไปดูต่อที่ภาคอีสานตอนล่างนะคะร้อยเอ็ดยโสอำนาจเจริญมุกดาหารนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะคะในช่วงนี้จนถึงวันที่4มีนาคมเลยนะคะจะมีฝนฟ้าคะนอง10%เกิดขึ้นได้นะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33องศาต่ำสุดอยู่ที่22องศาเซลเซียสค่ะมาติดตามข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักในวันนี้นะคะซึ่งในวันนี้จะมีฝนตกหนักที่สุดในวันที่27กุมภาพันธ์วันนี้อยู่7อำเภอด้วยกันค่ะสำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะเราจะอัปเดตให้ในวันนี้จนถึงวันที่1มีนาคม68เลยทีเดียวค่ะจะมีพื้นที่ใดจังหวัดท่านอำเภอท่านหรือเปล่านะคะที่จะมีฝนตกได้บ้างไปติดตามข้อมูลกันค่ะอันดับที่1ค่ะอยู่ที่ภาคเหนือนะคะจะมีฝนตกระดับปานกลางในวันนี้นะคะช่วงเวลา6โมงเย็นจนถึง1ทุ่มปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ 3-10 มิลลิเมตรนะคะอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้หรือจะมีเมฆครึ้มๆนั่นเองนะคะจุดที่มีฝนตกนะคะในภาคเหนือในวันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดตากนะคะที่อำเภออุ้มผางนั่นเองค่ะแล้วก็ที่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่2อำเภอค่ะที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์และอำเภอหล่มสักค่ะไปดูกันต่อนะคะที่อันดับที่2นะคะอยู่ที่ภาคใต้เลยนะคะซึ่งภาคใต้กับภาคเหนือนะคะปริมาณฝนก็เท่าๆกันเลยนะคะซึ่งภาคใต้จะมีฝนเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่าย2จนถึง5โมงเย็นค่ะในวันนี้ปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ 3-10 มิลลิเมตรนะคะภาคใต้ก็จะมีฝนตกแช่นะคะแต่อาจจะไม่ได้ตกหนักเท่าช่วงที่ผ่านมานะคะช่วงที่น้ำท่วมที่ผ่านมาก็สบายใจได้นะคะฝนนี้ก็จะเริ่มลดลงแล้วนะคะสำหรับภาคใต้แล้วก็จะมีจุดพีคอีกนะคะในช่วงสัปดาห์หน้าติดตามกันต่อนะคะฝนพายุฤดูร้อนรอบที่2นั่นเองในช่วงวันที่6มีนาคมเป็นต้นไปค่ะสำหรับภาคใต้นะคะจะมีฝนตกอยู่3อำเภอนะคะที่จังหวัดนราธิวาสค่ะได้แก่อำเภอจะแนะอำเภอสุขีรินและอำเภอแว้งค่ะไปดูกันต่อที่อันดับที่3นะคะอันดับที่3อยู่ที่ภาคตะวันออกค่ะจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในช่วง5โมงเย็นจนถึง2ทุ่มในวันนี้นะคะปริมาณฝนนะคะก็ไม่ต่างจากอันดับที่1อันดับที่2เลยค่ะปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ 3-6 มิลลิเมตรอาจจะมีฝนครึ้มๆอาจจะมีเมฆครึ้มๆนะคะมีฝนเกิดขึ้นได้จุดที่มีฝนนะคะครอบคลุมอยู่1จังหวัดที่จังหวัดจันทบุรีนะคะได้แก่อำเภอเขาคิชฌกูฏค่ะและพื้นที่รองลงมานะคะมีโอกาสฝนเกิดขึ้นได้นะคะเป็นเมฆครึ้มๆอาจจะมีฟ้าร้องเบาๆได้นะคะที่ภาคอีสานที่จังหวัดชัยภูมิค่ะสำหรับภาคเหนือนะคะก็จะมีเพิ่มเติมที่จังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่อำเภออมก๋อยและอำเภอฮอดนั่นเองนะคะไปดูต่อที่ภาคกลางค่ะก็จะมีฝนเมฆครึ้มๆเกิดขึ้นได้นะคะที่จังหวัดนครนายกนะคะและภาคตะวันออกค่ะมีฝนครึ้มๆเมฆครึ้มๆมีฝนได้นะคะที่จังหวัดสระแก้วจันทบุรีและจังหวัดระยองนั่นเองค่ะสำหรับภาคใต้นะคะก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะประกาศนะคะให้ภาคใต้มีฝน 40% นะคะก็จะเป็นปริมาณฝนตกแช่ค่อนข้างจะตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นนะคะจะเป็นฝนแช่ๆแต่ฝนจะไม่ได้หนักเท่าช่วงที่ พีคๆช่วงที่ผ่านมานะคะภาคใต้จะมีฝนได้ที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสตูลสงขลายะลาและจังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลอัปเดตประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ไปดูกันต่อนะคะที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะบริเวณที่มีฝนนะคะไล่ตั้งแต่ภาคอีสานค่ะช่วงบ่ายๆนะคะพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนนะคะก็จะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิแล้วก็จังหวัดนครราชสีมาเป็นฝนเล็กน้อยนะคะในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ช่วงบ่ายๆสำหรับในภาคเหนือนะคะช่วงบ่ายเช่นกันนะคะมีโอกาสเกิดฝนนะคะได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตากแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะคะอาจจะมีเมฆครึ้มๆนะคะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยและที่ภาคกลางค่ะก็จะมีช่วงบ่ายๆเช่นกันนะคะมีโอกาสฝนตกได้เล็กน้อยนะคะในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่จังหวัดสมุทรปราการสมุทรสาครนนทบุรีปทุมธานีอ่างทองลพบุรีและกรุงเทพมหานครนะคะบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนั่นเองและภาคตะวันตกนะคะก็มีเกิดขึ้นได้นะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เพชรบุรีนะคะมีฝนเล็กน้อยอาจจะเป็นเมฆครึ้มๆนะคะในช่วงนี้สำหรับภาคตะวันออกนะคะก็มีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยที่นครนายกปราจีนฉะเชิงเทรานะคะชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดสระแก้วอาจจะเป็นเมฆครึ้มๆนะคะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะคะพอได้เย็นๆเพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะวันที่ 28 กุมภาพันธ์กรมอุตุจะประกาศเป็นเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะนั่นเองสำหรับภาคใต้นะคะจะมีฝนตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นเลยทีเดียวเป็นเมฆครึ้มๆฝนครึ้มๆนะคะมีฝนแช่อยู่เหมือนกันสำหรับในพื้นที่ 28 กุมภาพันธ์กรมอุตุนิยมก็ยังประกาศให้ภาคใต้ยังมีฝน30%อยู่นะคะในวันที่ 28 เนาะมีฝนเกิดขึ้นได้ที่นราธิวาสยะลาปัตตานีสงขลาสตูลพัทลุงนะคะนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาสุราษฎร์ธานีและจังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะไปดูต่อที่วันที่ 1 มีนาคมนะคะภาคอีสานไล่ตั้งแต่ภาคอีสานเลยนะคะช่วงบ่ายๆก็อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้ที่ชัยภูมิแล้วก็นครศรีธรรมราชจะเป็นฝนเล็กน้อยนะคะช่วงนี้ฝนจะลดลงนะคะแต่ฝนจะพีคอีกทีนะคะฝนรอบ2ระวังพายุฤดูร้อนด้วยในภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ภาคใต้นะคะแล้วก็ภาคเหนือยังคงมีฝนได้ช่วงพีคอีกรอบหนึ่งสัปดาห์หน้านะคะติดตามได้เลยแล้วก็ภาคอีสานนะคะตอนล่างจะพีคมากๆเลยทีเดียวรับน้ำฝนกันได้เลยนะคะไปดูกันต่อที่ภาคกลางค่ะช่วงบ่ายนะคะวันที่ 1 มีนาคมอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้บริเวณสิงห์บุรีลพบุรีนะคะช่วงนี้จะเป็นฝนเล็กน้อยนะคะอาจจะเป็นเมฆครึ้มๆพอคลายร้อนได้บ้างภาคตะวันตกค่ะจะมีฝนเกิดขึ้นได้ที่กาญจนบุรีและก็อุทัยธานีนะคะสำหรับภาคตะวันออกค่ะจะมีฝนเล็กน้อยนะคะที่นครนายกปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและสระแก้วนะคะก็แทบจะครอบคลุมทั้งภาคเลยแต่จะเป็นเมฆครึ้มๆซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ไปดูที่ภาคใต้ จะเป็นช่วงสายๆจนถึงช่วงเย็นจะมีฝนเกิดขึ้นได้นะคะเป็นหยุดตกหยุดตกอาจจะเป็นฝนเล็กน้อยไม่ได้หนักเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะนี่คือข้อมูลประจำวันที่1ภาคใต้ก็จะมีฝนได้ที่พัทลุงนรานะคะยะลานครศรีธรรมราชพังงาสุราษฎร์ธานีแล้วก็ชุมพรนั่นเองส่วนบริเวณอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงนะคะก็อาจจะเป็นฝนเกิดขึ้นได้บ้างนะคะเล็กน้อยถึงปานกลางเนาะเดี๋ยวรอช่วงพีคอีกทีหนึ่งนะคะบอกได้เลยว่าพีคอีกรอบนี้นะคะจะเป็นพายุฤดูร้อนแล้วเพราะว่าถ้าเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะเราก็จะเรียกว่าพายุฤดูร้อนเฝ้าระวังเลยนะคะฝนฟ้าคะนองฟ้าแลบฟ้าผ่าลมกระโชกอาจจะมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่นั่นเองค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเรานะคะฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุดจูพยากรณ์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 